เพื่อลูกเพื่อหลานเราต้องหารสอง คนละขันคนละขันคนละขันถ้าคนละคันน้ำมันมันก็เปลืองเอาไปด้วยกันแล้วไปด้วยกันแล้วไปด้วยกันถ้าไปด้วยกันน้ำมันก็ไม่เปลืองห้าคนละห้าคันมันเยอะไปเพราะห้าคนหนึ่งคันได้ไหมแล้วถ้าใครทำได้แล้วจะไหวขอบคุณ เปิดเข้ามาเปิดทำไมแล้วเปิดทำไมหนาวเย็นเกือบตายแล้วก็ไม่รีแอเอาเปิดเข้าไปแล้วเปิดเข้าไปแล้วเปิดเข้าไปทั้งเปลืองค่าไฟเปลืองเสื้อหนาวเปลืองแอร์คนไทยแล้วทำไมฟุ่มเฟือยกระดาษกลาดเกลื่อนมากมายช่างน่าเสียดายใช้เพียงหน้าเดียว คนอะไรคนอะไรคนอะไรแม้ช่างถูกใจแล้วเธอใช้ปิ่นโต คนอะไรคนอะไรคนอะไรไม่นานเท่าไหร่ก็ให้ขยะกองโต เลิกทำพฤติกรรมสิ้นเปลืองพลังงานและเป็นเรื่องสำคัญรักลูกรักหลานแล้วก็ต้องหารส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 อง